ทุกคนคือมีคนทักมาหาอีกเยอะมากนะคะ ว่าแบบใช้อะไรทำไมหน้าถึงขาวขึ้นเยอะมากๆเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบหน้าดำแต่ว่าตัวขาวใช่ไหมวันนี้นะจะมาบอกกลุ่นะคะว่าเซตหน้าขาวของเอกนะคะ มีอะไรบ้าง <coughs> เสียงแหบไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเรียวมากๆเลยนะคะ ทุกคนเริ่มต้นนะคะถ้าตอนกลางคืนเนาะเอกก็จะใช้ตัวนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่มันเป็นแบบน้องทางพร้าวนะคะเขาเรียกว่าเป็นครีมทางพร้าวนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นปะเออมันจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสนะคะ ทุกคนแต่ก็จะมีตัวเซรั่มอีกหนึ่งตัวนะทุกคนค่ะแล้วก็ ก็จะเป็นกลางคืนเนาะตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ทาผสมกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ คาหน้าเซรั่มนะคะ จะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสเนาะทุกคนค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เอ็กจะไม่ใช้เลยถ้าเอ็กไม่มีรอยสิวนะคะนี่ แต่ว่ามันมีรอยสิวไงทุกคนค่ะ ก็เลยต้องใช้ตัวเซรั่มสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการแบบว่าทำให้รอยสิวของเราตรงเนี้ยมันจะจางลงนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือจางลงเยอะมากๆแล้วนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับรูปเมื่อก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ <coughs> แล้วทีเนี้ยก่อนอาบน้ำทุกคนไม่เป็น step นะทุกคนก่อนอาบน้ำนะคะ ก็ cleansing หน้าให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็คือจะใช้ตัวน้องตัวนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าFounder Skin นะคะทุกคนค่ะจะช่วยในเรื่องของการเน้นรักษา แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ ทุกคนจะเน้นในเรื่องของการสิวตันเนาะใครเป็นสิวตันเนี่ยแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเซตตอนเช้านะคะ ก็จะตบด้วยน้องตัวนี้ทุกคนทำตัวมากค่ะ ทุกคนเนี่ยทำตัวมาก KA นะคะ ทุกคน <coughs> KA ปะ เออน่า KA นั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเรานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะเป็นน้องตัวนี่เซรั่มอันนี้เหมือนเดิม เซรั่มคาน่านะคะ จะเน้นเรื่องของการรักษา เขาเรียกว่ารักษาสภาพผิวของเราทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ เซรั่มสตรอเบอรี่ ตามด้วย อ๋อ จะมีกันแดดด้วยทุกคน นี่กันแดดตัวนี้ค่ะนี่ จะเป็นกันแดดของทางพาวนะคะ ทุกคนดูนะนี่ เธอดูหน้าฉันสิ ชุบชุบชุบ นะคะ แล้วก็ตามด้วย อ๋อ กันแดด ก่อนทากันแดดนะคะ มอยเจอก่อนค่ะ มอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เลยทุกคน แล้วคือหน้าดีมากทุกคนค่ะดูนะนี่ เธอฉันนะแบบปลื้มใจกับตัวเองมากๆเลยในแบบพศนี้ทุกคน สกินแคร์ที่ฉันใช้อยู่คือ เราราคาหลักร้อยตลอดเลยทุกคนค่ะ เพราะว่าหลักพันอะไม่ใช้ ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องใช้หลักพันก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีเงินขนาดนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครนะอยากจะได้ตัวไหนเนี่ย สามารถสั่งซื้อกับเอ็กได้นะคะ ทุกคน เออเนาะบ๊ายบายค่ะ